ตอนนี้พ่อกำลังจะขึ้นรับถ้วยรางวัลนะครับ อันดับ2ครับ
โอ้ท่านกำนันโอ้ มือนี้เนาะ ผมเห็นแล้วนะวันนี้ท่านกำนันเข้าอย่างภูมิภาคภูมิใจมากนะครับชนะเลิศนะ
ค่ะลำดับต่อไปคุณ หนูการการรักษาค่ะพ่อลูกยอดนักวิ่งค่ะ
ต้องมีการแก้มือแล้วนะครับไลออนมินิมาราธอนนะครับจะเป็นการแก้มือแล้ว
นี่ครับ
อาทิตย์หน้าไลออนมินิมาราธอน
ลำดับต่อไปคุณพิสิทธิ์บัณฑิตแสนค่ะ
ปฏิเสธ
บัณฑิตเสนนะคะ
เรียบร้อยครับ
จากกาฬสินธุ์ค่ะ
นี่คือ
อันนี้อันดับ3ครับ
ตั้งปากตั้งเขื่อนนะ
48 นาทีค่ะ
อันนี้อันดับที่4 ครับ
วันนี้ใส่เสื้อยางตลาดรันเนอร์มานะ
นี่ครับ อันดับ5คุณสายันครับ
ประเภทมินิมาราธอนชายนะครับ60 ปีขึ้นไปนะครับ
เรียบร้อยครับผม
60 ปีขึ้นไป
โอเคครับ
ในชายขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ถ่ายรูปรวมครับทีนี้ถ่ายรูปรวมครับ
วิรศักดิ์แสงภักดีนะครับผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ผู้มอบรางวัล